สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้อง แต่ว่า มื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เอ้า มื้อนี้
สบายดียามเช้าๆ พี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้อง
อากาศ พาน้อง อากาศเย็นแต่ยามเช้านะ
ลงหนองพี่น้องมื้อนี้
อะไรฮู้คือหลาย
เอาวานน่ะกบจังมัน
อากาศเย็นตอนเช้า แต่ว่าตอนสวยๆ นี่ประมาณ 38 องศาพี่น้องเอ้ย สิอยู่ได้บ่
ลงสอนกุ้งพี่น้องมื้อนี้
เพิ่นมีสิสอนกุ้งพี่น้อง กินข้าน้องว่าซั่น สอนกุ้ง ก้อยข้าน้องเพิ่นว่า เพิ่นสิสอนกุ้งก้อยข้าน้องกับป้านุ้ย อันนี้ในคันนานั่นบ่ แม่นบ่ป้า
สอนอยู่หนองป้านุ้ยพี่น้องมื้อนี้ ผู้เจ้าเพิ่นก็ย่างกันย่างมา
ส
บายดีพี่น้อง
เอ้ย นี่ให้เขาเจ้ามาจกแถมนั่นนี่
เออ นี่นะ คันว่ามันบ่อยากจก ไอ้กี้ถามแล้วบอกกี้ถามแล้ว
มันคือต่ำแท้
โทรมาแล้ว
นี่ลูก
มันคือต่ำแท้เนาะ
คือว่าน้องน้อยเอาแบบว่าทีหลังเขามาจกใหม่นะ ขายได้น้องใหญ่เดียว เขียด
หัวเลี้ยวเบื้องหลังนี่ติลอยอะไร
น้องป้านุ้ยนี่นะ
ว้าย อย่าไปใกล้ลูก
มาแล้ว มาแล้ว
ไปทำงาน
ลอย
ยังก็ขึ้นละ เขียดแตกกระสวดว่าซั่น
เย็นเลย
เย็นแท้
ไว้ไว้ ยังเลิกอยู่บ่คะ
ว่าสิก้อยข้าน้องบัด
อ่ะ ขึ้นแคมพังเลยได้บ่ สิได้กินอยู่บ่พี่น้อง กะแล้วเนี่ย คือมาเย็นแท้
เพื่อนให้เปิดเพลงนะ
จักทางเทิงยังเอื้อยนะ คือปลอไปแล้วอยู่นะ จะปล่อยจอบบ่ เอามาคู่นะ
อันนั้นเหรอ อันเอื้อย อันทิ่ม อันนั้นหอยหอยลงไปนะคะ เอื้อยทิ่มอันใบอันนะ ใบพร้าวลง
พร้าว
ให้มันจับ
แม่น เออ แล้วคนเห็นอันเขาเห็นนะ เอาไปก้านตาลได้ทำใบมันนะ ทิ่มลง ทิ่มลงเลย เขาจะไปยามบัดนี้ครับ พยายามห้อยเขาว่า ทิ่มก้านตาลลง
จับนะฮะ
จับนะก้านตาลนะครับ อันใบมันนะเด้ ใบกัน
ตายอยู่พี่น้องเอ้ย น้องขนุนนะ เดี๋ยวสิกินได้บ่แค่นั้นแหละ ปลาคอ
มันเลิกบ่ มันเลิกบ่
บาทเดียวสิบ่พอก้อยบ่ ก้อยข้าแยงเป็นหยัง
ข้าแยงแบบว่า โอ้ หมกหอยหน่วยใหญ่วะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่สาไปตายอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
อายา
คืออยู่นี่เนี่ย เบิ่งเฮาสิสอนผู้เดียวเด้อบัดนี้เด้อ
เอ้า ใส่ผู้เดียวบ่คะ
เห็นแต่ปลาซิวพี่น้องขาวๆ ໄດ້ກຳໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ລໍແປັບ. ພໍ່ນ້ອງມິນລົງມືເອງ ສອນຜູ້ດຽວ.
ເອົາພໍເດີ.
ອີຫຍັງ? ເປັນແນວໃດ?
ແລ້ວກະປູພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄືນຝັນເຫັນຫຍ້າແຈກ. ຜັກກະໂດນຫໍ່ພີ່ນ້ອງ ຜັກກະໂດນຫໍ່ກຸ້ງ. ຍ້າຍໜອງ ໜອງປ້ານຸ້ຍເບິດ. ຍ້າຍໜອງບ່ອນ ມັນໃສ່ມອງ ດອກຕາວັນ ບາດດຽວຈົບໂລດແຕ່ ເປັນຜັກນັ້ນນີ້ເນາະ. ມອງປ້ານຸ້ຍໄດ້ແຕ່ເທົ່ານີ້. ຟັງເບິ່ງໜອງນີ້ຊິຫຼຸດໄດ້ບໍ່ ມາລໍລຸ້ນນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ໜູນ້ອຍກໍມາແປັບເຕີ ໜູນ້ອຍດຽວ ໃສ່ເສື້ອປ້າແພນນະເຈົ້ານະ.
ເສື້ອປ້າແພນ.
ໂດຍ. ປາຍັງເລິກເສີຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ ປາຊິວຍັງຍຸບຢູ່. ໂອ້ ເຕັ້ນໂຄບ ຖືຄູ່ໄປບໍ່ໄດ້ບໍ່ໄດ້. ເອົາ ໂອ້ ຄືແນ່ ໄຂ່ແນ່.
ໄປ
เออ มันขาดได้หน่อยครับ
ปลาซิว
ไข่แน่พี่น้อง
ปลาซิวเหรอ
ไข่แน่บ่
บ่ได้
มาฮอดเถียงแล้ว มาเบิ่งนำกันพี่น้อง แต่ก็ก้อยบ่ พี่น้อง เลี้ยวเลือกแล้วก่อนแป๊บ
แล้วเขาเฮ็ดจั่งใด สอนง่าย
กุ้งเต้นดองแดงพี่น้อง ใส่หอม
ว่าสิกินคาหนองวันแดด
ว่าสิกินคาหนองพี่น้องเอ้ย แดดพัดออกมาแล้ว โอ้ย เสียแผนเบิด อันนี้ผักนางเลิศพี่น้อง
เจ้าก็กินเนาะ
ฮะ
ส้มผักกุ่ม
ส้มผักกุ่ม
มันๆ ได้หัวเนาะ
คันส้มนะกิน ส้มกินกับอัน คุยปลาแดก อันนี้คุยแจ่วปลาแดกนะ แซ่บ หักหมากพริกใส่นำ ข้าวคั่วลงพี่น้อง เอ้า คืออัดไว้นะ เต้นดองแดง แจ่วลงพี่น้อง เอ้า อัดไว้อีกแล้ว พริกขั่ว
อันหยัง
อู้
เออ อู้น่ะ
เต้นไปเต้นมา
แล้วแต่เจ้าอยากเฮ็ด บ่แล้วอยากเฮ็ดก็ได้ ใส่ส้มบักนาวพี่น้องมาเนี่ย ผงนัวใส่ ห่วย ก้อยผงนัวบ่ได้เนี่ย
มัน
เอาพี่น้อง
บ่ได้
น้ำปลาแดกลงพี่น้องมาเนี่ย
น้ำปลาเห็นแล้วบ่ได้
บ่มีหอม เดี๋ยวเอามาพี่น้องเอ้ย
เออ อันดอกแค่นะ
แซ่บแน่นอนพี่น้อง ก้อยกุ้งเต้น ดองแดง ดองแดง มุดจอมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ก้อยกุ้งยามเช้ามื้อนี้
เออ สองอย่าง
ผักหยังเนี่ย
ลาวว่ามันสิพออยู่บ่น้อ ลาว
บ่มีหอมพี่น้อง บ่ได้เก็บมา ใส่
ใส่หอมบัว
แล้วกินแล้ว
หอมบัว
แล้วกินนะ เอ้ยน้อย
เอาไว้เด้อของอันลุงเนาะ มันสิหักเหรอ
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ก้อยกุ้งเต้น ดองแดง ปะทะ ซั่วไก่ ฝีมือลุงนุ้ย แซ่บมุดจอพี่น้องเอ้ย
บ่ซิวได้ใช้มึงสิหมกเอา
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน มากินนำกันพี่น้อง
เอาแล้ว
กินข้าวสวยมื้อนี้ แซ่บแน่นอน
เด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
ก้อย
กุ้งเต้น ก้อยกุ้งเต้น แล้วก็
อยู่ดีๆ เด้อ
ซั่วไก่
โดยลูก ไม่ขาย มีอยู่
มาทานลุงนุ้ย
โดย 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 หายังไงอันนี้
ซั่วไก่เพิ่นว่า ปลามันแท้เนาะ
ไก่เตี้ยนะ
มันขนาด
ไก่กินหัวอาหาร
ผักของเฮาก็มีผักกระโดนพี่น้อง แล้วก็ผักนางเลิศกินกับมื้อนี้ มาเลยเอ้ย บ่ได้เว้าหลายใจห่าง
โดย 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 โดย
ลงมือเลย หิวข้าวพี่น้อง
ครับ
มาพี่มาขางพ่อพี่ พ่อปะ
เออ นึกว่ายังบ่ได้บ่วงเลย
ยังยังไงนี่
ก้อยกุ้ง เอาไปทางนั้นตี้อันนั้นนะ ให้กินเขานะ ก็อยากสดนะ
หน่อยแล้ว
เอาบ่วง ไอ้นุ้ยได้เป็นผู้ช่วย
โอ้
โอ้ย อ้ายเป็นผู้ซั่วบ่ เออ
เฮ็ดนั่นแหละ
สบายดีพี่น้อง มาได้กินข้าวนำป้านุ้ย
ตัวใดลูก เอาตัวใด
กุ้งเต้นเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ ขอโทษ เอาผู้เดียวเลย
<laughs> กินโลด เออ
โอ้ย ขี้ฝุ่นมาเลย
กินโลด
มาเป็นเหล้าเลย
ไอ้นุ้ยเพิ่นบ่มาเลยนะ อยู่
ถูกครับ ครับ
แซ่บอยู่นะมันเฮ็ดก็ได้
ไอ้นุ้ย น้อย มาแม่นุ้ย
ไอ้นุ้ย บ่ได้แม่นของย่อยเด้อ
กินก่อน
มาเถอะแม่น้อย
พอดี
ไอ้นุ้ยนะเฮ็ดกินสู่พ่อสู่แม่กินก็ได้นะ ซั่วไก่ให้พ่อ
ความดื้อของมันเป็นเบิด
ตำบักหุ่งก็ได้
ตำบักหุ่ง ตำบักถั่วนะพี่น้อง
ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว ตำให้พ่อให้แม่กินนะ โอ้ หมอก็มีพรสวรรค์เฮ็ดกินแต่เช้าแต่น้อยขนาด
นักใจเราแล้ว ลูกผู้เดียว
เฮ็ดเป็น
ได้พ่อบ่จักพี่น้อง
เออ พ่อเฮ็ดกับข้าวเก่ง
กุ้งเต้น กุ้งเต้น
กุ้งเต้น
แซ่บเลย
มันแซ่บตัวใด
เขาจะไปแก่น้ำอยู่ไส
มันน้อยบ่ มันน้อยไหมล่ะ
บ้อง
หม่องคอกหมูนะ
ของเขาเออวันนั่นแหละตรง
นั่งดู
เขาจะขอดแล้วบ่
เดี๋ยวก็เขาดูดน้ำ
ไปเลย
พระเจ้าน้อยนะ ลูกพระเจ้าว่า ลูกพระเจ้า ไก่เพิ่นน่ะนะ น้องละ
อะไรอะ
ครับ น้ำนี่ไม่เหรอ
จะบ่เห็นกระพุ้ยน้ำเขาจะตั้ง เขาจะเอาไปตักมาใส่
ไม่ง่ายกินครับ
ครับ นะ อ้ายบ่กิน
น้องก็บ่ค่อยอันนั้นปานใด
เออ แม่ใหญ่กินรสแม่
อยู่คันอันนั้น
ไก่บ่ใหญ่ ตับใหญ่เนาะ
ก็ผมว่ามักตับไม่ใหญ่นะกินมัน
ใหญ่มากอยู่แล้ว มันอ่อน
เพิ่งเลยพี่น้องบ่ได้กินก้อยกุ้ง
กินอยู่ก็บ่ปานใดแหละกุ้ง
แซ่บพี่น้องแซ่บ
บ่
เป็นไงบ้าง
กิน
เอ้า
กินหลายลูกบดเขา
เอาคืออันนั้น
ไปนับมั้ย
เก็บออกอยู่ปานนั้นยังได้กินได้หยำอะไร เดี๋ยวจนแถวไปจากบ้าน
มักสดน้ำเนาะ
มักสดน้ำ
แห้งๆ ปิ้ง
ลงสองน้องผมบอกกุ้งก็ยังได้
ปิดอ่ะ
จนไปสองน้องพี่น้อง จนพ่อก้อย
ว่าสิก้อยข้าน้อง บ่ได้
ว่าสิก้อยข้าน้อง จนสวยก็บ่ได้ก้อย ก้อยอยู่เถียงคือเก่า
น่ะ ก็ได้น้องเฮาจังหากุ้งมาปล่อย
มันลงอยู่แล้ว
สอนเอาแล้วมาสอนเอาปล่อย
มันลงอยู่
แล้ว บ่หลาย เฮาต้องไปสอนมาใส่
สอนมาใส่
สอนน้องให้ปังยามน่ะ
ครับ
สั่งมาใส่รถกระทงหนึ่ง
คือนี่นี่เนาะ
เอาช่องละร้อย
การเรือหัวปีนะเลยแม่น
กุ้ง
มันสอนกับผัวเราได้นะ
เออ
อันนำหลายๆก็ยังได้
ปลามีมันก็กิน คือว่าแล้วมันหิวนะ หยังก็กิน
ลาเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน
อย่าลืมกดติดตาม
ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาชม ที่เข้ามาติดตามเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องพ่อน้องมินนี่ แล้วก็ช่องบ่าวดาไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ควบคู่กันไปทั้งสองช่อง
สบายดี
ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง
ได้หรือบ่
จักสิได้หรือบ่ช่องพ่อน้องมินนี่ก็ได้พี่น้อง แต่ว่ายังมีลุ้น มีลุ้นอยู่ลุงว่า ขอบหลายๆ ขอบใจหลายๆ พี่น้องที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้ว